นอกจากนี้ข้างๆที่จอด เอฟ เจ นะครับ ก็มี RAV โฟร์ ครับ ตัวนี้เป็นตัว จี อาร์ สวยมาก แล้วก็มีตัวรอง แล้วก็น่าจะเป็นตัวรุ่นต่างๆ รุ่นย่อยสาม รุ่นสามคันมาโชว์ในงานนี้ บอกว่า ไม่ขายไทยนะครับ ไม่มี ไม่มีโอกาส ยังไม่เห็นว่าจะมาในไทยแน่นอน แต่ประเด็นคือว่าเราจะเก็บภาพสวยๆมาฝากครับ นี่ครับ รถตัวนี้ก็เป็นล้อ จี อาร์ เบรกสีแดง เบรก จี อาร์ สีแดงนะครับ คันนี้เนี่ยนะ มีระบบตรงนี้ด้วย นี่ครับ ชาร์จไฟได้ด้วย อันนี้ต้องบอกว่า อันนี้น่าจะเป็นตัวที่เราไม่แน่ใจ มันน่าจะเป็นตัว plug-in hybrid นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเขาเนี่ยไม่มีช่องชาร์จตรงนี้ เป็น plug-in hybrid เฮ้ย โอ้โห แต่ชุดแต่งสวยมากดูดู ตัว จี อาร์ นะครับ เรามาดูภายในกัน ภายในสวยมากบอกเลย นี่ คือวัสดุดีงาม แล้วก็มีความละเอียดเอี่ยมมาก นะครับ ตรงนี้มีเป็น มันจะมีผสมผสานระหว่างความกึ่งกึ่งออฟโรดนิดๆอะ ไม่ได้หรูนะ ดูดูดูโดยรวมมันไม่ดูหรูเลยนะ มันดูแบบมีความแบบเป็นรถซิ่งมากกว่า พวงมาลัยนุ่มมากนะครับ อ่า นี่ก็คือ พวงมาลัย แล้วก็มีระบบไฟออโต้ มีปัดฝนออโต้ มีครบครับ จอกลางใหญ่มาก แม่ดูไม่ได้ ตรงนี้มีปุ่มเล่นอะไรนี่ เป็นปุ่ม drive mode แล้วก็ออโต้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเล่นเครื่องเสียง ตรงนี้เป็นกล้อง รอบคัน ชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี อันนี้น่าจะเป็น park ก็คือ กดดูระบบช่วยจอดมั้งเดานะครับ เกียร์เป็นแบบนี้ครับ ดุกดิกดุกดิก น่ารักทีเดียวเชียว แล้วก็ปุ่มตรงด้านข้าง อันนี้ก็ ยู เอส บี ซี นี่มี Wireless Charge อันนี้มี Hill Descent Control มี Traction นะครับ โอ้ สวยงามมาก เปิดยังไงนี่ อันนี้เปิดยังไง อ๋อ กดข้างๆ อ๋อ เปิดเป็นแบบนี้ เอาหลุด มันถอดได้ งงเลย ถอดได้ด้วย อ๋อ มันน่าจะมีคนเปิดไว้ มันน่าจะเปิดได้สองฝั่งแบบนี้มากกว่า เออ เปิดพร้อมกันหลุดเลย เอ้า เบาะเป็นหนังกับอาคันทาร่าครับ แล้วก็เดินด้ายแดงตามสไตล์ แล้วก็ปัก จี อาร์ นะครับ พวงมาลัยปัก จี อาร์ เช่นเดียวกัน เบาะหลังก็คันมันก็ประมาณโคโรล่าคอร์สบ้านเราอะนะ ดูจากสเปซที่เหลือนะ ขี้เกียจนั่ง แต่ผมเชื่อว่าใช่ นี่ ไม่มีหลังคาสลูปนะครับ เป็นหลังคาธรรมดา อ่า ด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์ PHEV ใครว่าโตต้าไม่มี มี แต่แค่ยังไม่เข้าไทย ซึ่งคันนี้ถ้าเข้าไทยผมว่าตลาดแตกครับ เพราะหนึ่งคือแบรนด์โตโยต้าสองคือ RAV โฟร์ หุ่นนี้ยังไม่มีใครมีแน่ๆ เพราะว่าเจ้าตัว Corolla Cross เนี่ยก็ยังไม่ใช่ ไซส์เล็กกว่า อันนี้คือประมาณ ซี อาร์ วี ได้เลยนะครับ สวยจริงๆ ดูดีมีสปอยเลอร์ข้างบนด้วย คือมาเนี่ยมาแค่รุ่นนี้ก็พอเลย จี อาร์ นี่ สวยเลยไฮบริดไม่ต้อง หรือถ้าจะมาเป็น plug-in ก็เป็นรุ่นธรรมดาหนึ่งรุ่น แล้วก็เป็น จี อาร์ ก็ได้นะ ผมเชื่อว่ายังไงก็ขายได้ตลาดแตกแน่ๆครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นไฮบริดธรรมดาครับ หรือ HEV ก็หน้าตาก็จะกระจังหน้าก็จะเหมือนกับเจ้า Corolla Cross นิดๆมีมีความเป็นกลิ่นอายคล้ายๆ แต่ไม่อาจจะไม่เหมือนซะทีเดียว ไฟนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของ Toyota นะครับ ล้อลายก็คล้ายๆ Corolla Cross บ้านเราเหมือนกันนะ คล้ายอยู่คล้ายอยู่ อ่าขออนุญาตดูข้างในกันดีกว่า ข้างในก็ยังมีความดีไซน์คล้ายกันเพียงแต่ว่าไม่มีtrim ของ จี อาร์ Sport เท่านั้นเอง โทนสีดำแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังอย่างดีอ่ามีรูระบายอากาศ มีเป่า มีดันหลังด้วย แล้วก็ไม่มีปัก จี อาร์ แล้วนะครับ แต่คันนี้มีหลังคา panoramic roof แฮะ โอ้ย โอเคอยู่ มี Head Up Display ก็เรียกได้ว่าออปชันเนี่ยก็ถือว่าล้นแล้วแหละ แต่มันเป็นไฮบริดไงไม่จบ ถึงแม้มาเข้าในไทยก็ขายได้ครับ เชื่อสิ เพราะว่า sizing เขาใหญ่ขึ้น แล้วดูท้ายสวยมาก อันนี้คือหลงเลยผมยอมรับว่าดีไซน์สวยจริงครับโตโยต้าครั้งนี้